สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ เราจะมาสำรวจเรื่องราวของ ตำนานพระมาลัยครับ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าทางพุทธศาสนาที่ส่งอิทธิพลอย่างมาก ต่อสังคมแล้วก็วัฒนธรรมไทยมานานมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันโดยอ้างอิงจากบทความวิเคราะห์นะคะ ที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตำนานนี้ไว้ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจถึง ที่มาของตำนาน แล้วก็การเดินทางอันน่าทึ่งของพระมาลัย ความเชื่อเรื่องกรรมเรื่องนรกสวรรค์ที่ปรากฏในเรื่องนี้นะคะ รวมถึงร่องรอยของตำนานที่ยังเห็นได้ในงานศิลปะพิธีกรรมของไทยเราจนถึงปัจจุบันค่ะ
โห ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจมากแล้วนะครับ พระอรหันต์ที่เดินทางไปโปรดสัตว์ถึงในนรกได้ แล้วยังขึ้นไปสนทนาธรรมถึงบนสวรรค์ได้อีก แล้วก็มีประเด็นที่น่าสงสัยด้วย อย่างที่ว่าตำนานนี้ดูเหมือนจะมาจากลังกา แต่พอสืบจริง ๆ อาจจะไม่ใช่ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้เรื่องนี้มันเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิตความเชื่อของคนไทยได้ลึกซึ้งขนาดนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวตนของพระมาลัยตามท้องเรื่องกันก่อนนะคะ คือในตำนานเนี่ยเล่าว่าท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากค่ะ พำนักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเกาะลังกา หรือว่าศรีลังกาในปัจจุบัน
การที่ระบุว่าท่านอยู่ที่ลังกานี่มันมีความหมายแฝงอยู่ใช่ไหมครับ
มีความสำคัญมากเลยค่ะ คือในยุคที่ตำนานเริ่มแพร่หลายเนี่ย ลังกาถือเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาเถรวาทที่แบบว่ามั่นคง แล้วก็ได้รับการยอมรับนับถือสูงมาก การอ้างว่าพระมาลัยมาจากลังกา ก็เลยเหมือนการยืมความขลัง ความน่าเชื่อถือมาเพิ่มน้ำหนักให้เรื่องราวค่ะทำให้คนฟังรู้สึกว่า เออ นี่เป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นคำสอนที่ถูกต้องมาจากศูนย์กลางโดยตรงเลย
แต่ที่น่าแปลกคือพอไปตรวจสอบจริง ๆ แล้ว
ค่ะ
กลับกลายเป็นว่าตำนานพระมาลัยในรูปแบบที่แพร่หลายมากๆในบ้านเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นที่รู้จักหรือว่ามีอยู่ในศรีลังกาเลยครับ เรื่องนี้ก็เลยทำให้นักวิชาการต้องสืบค้นหาต้นตอที่แท้จริงกันใหม่
ค่ะ แล้วตอนนี้ข้อสันนิษฐานเป็นยังไงบ้างคะว่าจริง ๆ แล้วตำนานนี้น่าจะมาจากไหนกันแน่ ข้อสันนิษฐานที่น่าเชื่อถือที่สุดตอนนี้ค่ะ ชี้ว่าตำนานนี้น่าจะก่อตัวขึ้นในดินแดนพม่าค่ะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 แล้วก็ค่อยๆ แพร่ขยายเข้ามาทางอาณาจักรล้านนา แล้วก็สุโขทัยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ก่อนที่จะได้รับความนิยมกว้างขวางมากๆ ในเวลาต่อมาค่ะ หลักฐานลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดที่พบนะคะ ก็เป็นฉบับที่เขียนขึ้นปีพศ 2059 เป็นภาษาบาลีปนภาษาไทยถิ่นเหนือค่ะ
อ๋อ แสดงว่าการอ้างถึงลังกาในตอนแรก ก็เป็นเหมือนกลยุทธ์อย่างหนึ่ง เพื่อสร้างความชอบธรรม ให้กับเรื่องเล่าที่จริง ๆ แล้วอาจจะแต่งขึ้นในภูมิภาคแถวๆนี้เอง
ถูกต้องค่ะ เป็นการเชื่อมโยงเรื่องเล่าที่อาจจะเริ่มจากท้องถิ่น ให้เข้ากับสายทานหลักของพุทธศาสนาเถรวาทที่ลังกาทำให้เรื่องราวมันดูศักดิ์สิทธิ์ น่าเชื่อถือ แล้วคำสอนเรื่องบุญบาปในเรื่อง ก็จะมีพลังโน้มน้าวใจผู้คนได้มากขึ้น จนแบบว่าสามารถหยั่งรากลึกในวัฒนธรรมพุทธศาสนาของภูมิภาคนี้ได้สำเร็จค่ะ
พอตำนานนี้เข้ามาแพร่หลายในไทยแล้วก็ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนจะมีการแตกแขนงออกไปหลายฉบับเลย
ใช่ค่ะ มีการนำไปเรียบเรียง ดัดแปลง แต่งเติมให้เข้ากับบริบทของแต่ละท้องถิ่น เกิดเป็นวรรณกรรมพระมาลัยหลากหลายสำนวนมากๆเลยค่ะ ทั้งคัมภีร์มาลัยต้น มาลัยปลายทางเหนือ มาลัยหมื่น มาลัยแสนทางอีสาน หรือพระมาลัยคำกาบทางใต้ก็มี แต่ถ้าจะพูดถึงฉบับที่แบบว่ามีอิทธิพลสูงมากๆ แล้วก็เป็นที่รู้จักกว้างขวางนะคะ ก็ต้องยกให้สองฉบับเด่นจากภาคกลางค่ะ
ฉบับแรกน่าจะเป็นพระมาลัยคำหลวงใช่ไหมครับ อันนี้ที่ถือเป็นวรรณกรรมของราชสำนัก
ใช่ค่ะ พระมาลัยคำหลวง เชื่อกันว่าเป็นพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้ง กวีเอกในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ ฉบับนี้จะโดดเด่นด้านวรรณศิลป์มาก ใช้ภาษาที่ประณีต สละสลวย มีศัพท์สูง ภาษาบาลีสันสกฤตเขมรผสมอยู่เยอะ เนื้อหาก็มุ่งเน้นไปที่แก่นธรรมะ เรื่องกฎแห่งกรรม การบำเพ็ญบารมี แล้วก็ส่วนสำคัญคือคำพยากรณ์เกี่ยวกับพระศรีอริยเมตไตร จุดประสงค์หลักๆ ก็เพื่อส่งเสริมการสร้างบุญในหมู่ชนชั้นสูง แล้วก็เชิดชูพระพุทธศาสนาค่ะ
ส่วนอีกฉบับที่คนทั่วไปน่าจะคุ้นเคยมากกว่า ก็คือพระมาลัยกลอนสวด อันนี้เป็นฉบับชาวบ้านเลย ผู้แต่งไม่ปรากฏนาม แต่ก็อยู่ในช่วงอยุธยาเหมือนกัน จุดเด่นก็คือ ภาษาจะเรียบง่าย เป็นกันเองเหมือนภาษาพูดเลยทำให้คนทั่วไปเข้าใจได้ไม่ยากครับ
ค่ะ แต่ถึงภาษาจะง่ายนะคะ เนื้อหาปรับเข้มข้นมาก โดยเฉพาะการพรรณนาถึงฉากในนรกที่แบบว่าละเอียดเห็นภาพชัดเจน แล้วก็สร้างความรู้สึกหวาดกลัวได้ดีเยี่ยมเลยทำให้ฉบับกลอนสวดเนี่ยไม่ได้มีไว้แค่สอนศีลธรรม แต่ถูกนำไปใช้ในลักษณะเหมือนการแสดงประกอบพิธีกรรม โดยเฉพาะในงานศพ เพื่อให้ทั้งข้อคิดทางธรรม แล้วก็ความบันเทิงแก่ผู้มาร่วมงานด้วยค่ะ
โห การมีอยู่ของทั้งสองฉบับนี้ดูน่าสนใจมากนะครับ เหมือนกับมีกลยุทธ์ในการเผยแพร่เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันสองทางเลย
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ นักวิชาการบางท่านมองว่านี่เป็นเหมือนยุทธศาสตร์สองแนวทางเลยค่ะ ในการทำให้ตำนานนี้แพร่หลายแล้วก็ฝังรากลึก คือพระมาลัยคำหลวงเนี่ยสร้างความยอมรับความศักดิ์สิทธิ์จากศูนย์กลางอำนาจหรือชนชั้นนำลงมาสู่สังคม ขณะเดียวกันพระมาลัยกลอนสวดก็แทรกซึมเข้าไปในวิถีชีวิตแล้วก็พิธีกรรมของชาวบ้านโดยตรงเลย ใช้ภาษาที่เข้าถึงง่าย เน้นอารมณ์ความรู้สึกทำให้เรื่องราวเป็นที่นิยมในวงกว้าง ทั้งสองแนวทางนี้ก็ทำงานเสริมกันอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะทำให้ตำนานพระมาลัยกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยได้อย่างมั่นคง
เอาละครับ ทีนี้มาถึงเนื้อหาที่เป็นหัวใจสำคัญของตำนานเลย คือการเดินทางข้ามภพภูมิของพระมาลัย ซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ ๆ นะครับ คือการลงไปโปรดสัตว์ในนรก และก็การขึ้นไปเยี่ยมเยือนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
เริ่มต้นจากการลงนรกก่อนนะคะ เรื่องเล่าว่าด้วยความเมตตาแล้วก็อานุภาพของคุณธรรมของท่านพระมาลัย สามารถเดินทางลงไปยังนรกภูมิได้ ซึ่งตามความเชื่อทางพุทธเนี่ยก็มีอยู่หลายขุม หลายระดับความทุกข์ทรมานเลย ว่ากันว่าพอพระมาลัยไปถึงนะคะ ไฟนรกที่ร้อนแรงมากๆ ก็พลันเย็นลง ต้นงิ้วที่มีหนามแหลมคมก็ราบลงกับพื้น พวกยมบาลหรือนายนิรยาบาล ก็หยุดการลงทัณฑ์สัตว์นรกไปชั่วคราวค่ะ
ครับ ก็เป็นโอกาสให้เหล่าสัตว์นรกได้เข้ามาปรับทุกข์ เล่าถึงกรรมชั่วที่ตัวเองเคยทำไว้ แล้วก็ที่สำคัญคือ ฝากข้อความถึงญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ ให้ช่วยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพื่อที่พวกเขาจะได้พ้นจากความทุกข์ทรมานเหล่านั้น ซึ่งตรงนี้เองที่ตำนานได้พรรณนาถึงการลงโทษที่เชื่อมโยงกับการผิดศีลห้าไว้อย่างเห็นภาพชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ นี่เป็นส่วนที่ทำให้แนวคิดเรื่องกรรม ซึ่งอาจจะดูเป็นนามธรรมนะคะ กลายเป็นรูปธรรมที่แบบว่าน่าสะพรึงกลัว แล้วก็จดจำได้ง่ายมาก ตัวอย่างเช่น คนที่เคยผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารหรือประพฤติผิดในกาม ก็จะถูกลงโทษให้ปีนต้นงิ้วที่มีหนามเป็นเหล็กแหลมคม ถูกสุนัขไล่กัดจากข้างล่าง แล้วก็ถูกแร้งกาจิกตีจากข้างบน หรือคนที่เคยพูดเท็จก็จะถูกลงโทษด้วยการดึงลิ้นออกมาไถด้วยไถเหล็กเป็นต้นนะคะ ยังมีบาปอื่นๆอีกนะคะ เช่น การทำร้ายพ่อแม่ หรือการด่าว่าพระสงฆ์ก็จะมีการลงโทษที่เฉพาะเจาะจงแตกต่างกันไปอีกค่ะ
ฟังดูแล้วน่ากลัวจริง ๆ ครับ เป็นการเชื่อมโยงการกระทำกับผลลัพธ์ที่ชัดเจนมาก
ค่ะ นี่คือการสร้างภาพของระบบยุติธรรมแห่งจักรวาล ที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจน มีการบันทึกความดีความชั่ว เหมือนมีพญายมราชคอยตัดสิน คอยดูแลการลงทัณฑ์ให้สะสมกับความผิดทำให้เรื่องกฎแห่งกรรมที่อาจจะดูซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย แล้วก็ส่งผลกระทบทางจิตใจอย่างสูงเลยค่ะ กระตุ้นให้เกิดความเกรงกลัวต่อบาป หรือที่เรียกว่าโอตตัปปะนะคะ
หลังจากโปรดสัตว์ในนรกแล้ว พระมาลัยก็เดินทางขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จุดเริ่มต้นของตอนนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ มาจากการที่ชายยากจนคนหนึ่ง ได้ถวายดอกบัว8ดอกให้ท่าน ด้วยความปรารถนาอยากจะพ้นจากความยากจนในชาติหน้า
ค่ะ ซึ่งพระมาลัยก็รับดอกบัวนั้นไว้ด้วยความเมตตา แล้วก็ตั้งใจจะนำไปบูชาพระจุลามณีเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เจดีย์องค์นี้มีความสำคัญมากนะคะ เพราะเชื่อว่าเป็นที่ประดิษฐานพระเมาลีหรือมวยผม แล้วก็พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า พระมาลัยก็เลยเข้าฌานเหาะขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่สองในกามภพ ที่ปกครองโดยท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์พร้อมกับเทพอีก 33 องค์ ท่านก็ได้นมัสการพระเจดีย์แล้วก็ได้เข้าเฝ้าสนทนากับพระอินทร์ค่ะ
แล้วระหว่างที่สนทนากับพระอินทร์นี่เองที่มีเหตุการณ์น่าสนใจเกิดขึ้น คืออะไรครับ
ใช่ค่ะ มีเหล่าเทพบุตรเทพธิดาองค์ใหม่ๆที่เพิ่งสิ้นอายุขัยจากโลกมนุษย์แล้วก็มาเกิดบนสวรรค์ทยอยกันเดินทางมานมัสการพระเจดีย์อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่มีเทพองค์ใหม่มา พระมาลัยก็จะทูลถามพระอินทร์ว่า เทพองค์นี้เนี่ยเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้สร้างบุญกุศลอะไรไว้ ถึงได้มาเสวยทิพยสมบัติ มีวิมานสวยงาม แล้วก็มีบริวารมากมายขนาดนี้
อ๋อ คำตอบของพระอินทร์ก็เหมือนเป็นการเปิดเผยรายการบุญต่างๆ ให้ทราบเลยสินะครับ ว่าทำบุญแบบไหนได้ผลอย่างไร
ถูกต้องค่ะ มีการระบุบุญประเภทต่างๆ ไว้หลายอย่างเลย เช่น การถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ การสร้างเจดีย์ทราย การรักษาศีลอุโบสถ เป็นต้น ซึ่งบุญแต่ละอย่างก็จะส่งผลให้ได้รับทิพยสมบัติ แล้วก็จำนวนบริวารที่แตกต่างกันไปค่ะ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นภาพของสวรรค์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ ไม่ใช่ดินแดนที่ทุกคนมีความสุขเท่าเทียมกันไปหมด
แต่เป็นเหมือน สังคมที่มีลำดับชั้นเหมือนกันเหรอครับ
เลยเช่น ชายทอผ้าคนหนึ่งที่ถวายทานด้วยความศรัทธา มีบริวาร40,000แต่ชายอีกคนหนึ่งที่เคยหาบหญ้าขายแล้วนำเงินนั้นไปสร้างเจดีย์ทราย กลับมีบริวารถึง100,000มากกว่ากษัตริย์บางองค์เสียอีก ภาพแบบนี้เป็นแรงจูงใจชั้นดีเลยนะคะ ที่กระตุ้นให้คนทำบุญ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการหลุดพ้นในอนาคต แต่เป็นการยกระดับสถานะทางสังคมในปรโลกที่เห็นผลได้ชัดเจนค่ะ
ครับ แล้วจุดสำคัญที่สุดของการเดินทางขึ้นสวรรค์ครั้งนี้ ก็คือการที่พระมาลัยได้พบกับพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในอนาคตกาล
ใช่แล้วค่ะ และพระศรีอริยเมตไตรก็ได้ฝากคำพยากรณ์สำคัญ ผ่านพระมาลัยมายังโลกมนุษย์ด้วย คำพยากรณ์นั้นกล่าวถึงอนาคตว่า หลังจากศาสนาของพระโคตมะพุทธเจ้าสิ้นสุดลงเมื่อครบ 5,000 ปี โลกจะเข้าสู่ยุคเสื่อมทราม ที่เรียกว่ากลียุค ผู้คนจะมีอายุสั้นลง เกิดความขัดแย้งเบียดเบียนเข็นฆ่ากัน จะมีเพียงผู้มีศีลธรรมจำนวนน้อยนิดเท่านั้น ที่หลบเร้นอยู่ในที่ปลอดภัย จึงจะรอดพ้นยุคสมัยอันเลวร้ายนั้นไปค่ะ
แต่หลังจากผ่านพ้นยุคเข็ญนั้นไปแล้ว โลกก็จะกลับฟื้นคืนสู่ความดีงามอีกครั้ง ผู้คนจะมีอายุยืนยาวขึ้น มีศีลธรรมประจำใจ บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ และในยุคนั้นเองที่พระศรีอริยเมตไตรจะเสด็จมาอุบัติ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็โปรดสัตว์ให้เข้าสู่ความหลุดพ้น
ค่ะ และนี่คือเงื่อนไขสำคัญที่พระศรีอริยเมตไตรได้ตรัสบอกแก่พระมาลัย สำหรับผู้ที่ปรารถนาจะเกิดในยุคของพระองค์ นั่นก็คือ ให้ตั้งใจฟังเทศน์มหาชาติ เรื่องราวของพระเวสสันดรชาดก ให้จบครบทั้ง 13 กัน 1,000 พระคาถาภายในวันเดียว พร้อมทั้งให้หมั่นบำเพ็ญบุญกุศลอื่น ๆ ประกอบไปด้วยค่ะ
อ๋อ คำแนะนำนี้นี่เองที่กล่าวเป็นรากฐานสำคัญของประเพณีการเทศน์มหาชาติที่เราเห็นกันอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ คำพยากรณ์นี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นใบรับรองความสำคัญของพิธีกรรม ที่ให้กำเนิดและสร้างความชอบธรรมให้กับการฟังเทศน์มหาชาติเลย จากเดิมที่อาจจะเป็นแค่การทำบุญอย่างหนึ่งก็ถูกยกระดับให้กลายเป็นเงื่อนไขจำเป็นสำหรับการบรรลุเป้าหมายทางศาสนาที่สำคัญมากๆ คือการได้เกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตร มันการเชื่อมโยงวรรณกรรมคือเรื่องพระมาลัย เข้ากับพิธีกรรมคือเทศน์มหาชาติอย่างแนบแน่น จนแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้เลยค่ะ
พอฟังมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นแก่นแกนหลักของตำนานพระมาลัยได้ชัดเจนขึ้นนะครับ คือการแสดงให้เห็นถึงเรื่องกรรม หรือกฎแห่งเหตุและผลอย่างเป็นรูปธรรม เน้นย้ำให้ผู้คนสร้างบุญด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ทาน ศีล ภาวนา แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เตือนภัยของบาปผ่านภาพนรกอันน่าสะพรึงกลัว เพื่อปลูกฝังศรัทธา ความเพียร แล้วก็ความเกรงกลัวต่อการทำชั่ว รวมถึงเน้นความสำคัญของการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับด้วย
ที่น่าสนใจคือวิธีนำเสนอเรื่องกรรมในตำนานนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่การบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแบบลอยๆ แต่สร้างเป็นระบบที่ดูเหมือนจะจับต้องได้ มีการลงโทษ การให้รางวัลที่สอดคล้องกับการกระทำอย่างชัดเจน ทำให้คนทั่วไปเข้าใจแล้วก็รู้สึกเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นค่ะ
แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดนะครับ ถ้าเรานึกถึงพระอรหันต์ในพระไตรปิฎกที่มีความสามารถด้านอิทธิฤทธิ์และก็การเดินทางไปยังภพภูมิต่างๆเนี่ยก็มีอยู่รูปหนึ่งที่โดดเด่นมากเลยคือ พระมหาโมคคัลลานะ ทำไมในตำนานที่แพร่หลายในไทย บทบาทนี้กลับกลายเป็นของพระมาลัยไปล่ะครับ
เป็นคำถามที่ชี้ให้เห็นกระบวนการที่น่าสนใจมากค่ะ จริงอยู่ที่พระมหาโมคคัลลานะ คืออัครสาวกผู้เลิศทางฤทธิ์นะคะ แล้วก็ตามพระไตรปิฎกท่านก็สามารถไปโปรดมารดาในนรก แล้วก็เยี่ยมเยือนสวรรค์ได้เหมือนกัน มีหลักฐานทางศิลปะในสมัยอยุธยาตอนต้นที่บ่งชี้ว่า ในช่วงแรกเริ่มเนี่ยคนไทยก็รับรู้บทบาทการโปรดสัตว์ในนรกว่าเป็นของพระโมคคัลลานะค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมบทบาทนี้ถึงถูกโอนย้ายมาให้พระมาลัยในตำนานที่ได้รับความนิยมทีหลังล่ะครับ
สาเหตุก็อาจจะเกิดจากหลายปัจจัยประกอบกันนะคะ ประการหนึ่งคือ วรรณกรรมเรื่องพระมาลัย โดยเฉพาะฉบับกลอนสวด มีลักษณะเป็นเรื่องเล่าที่สนุกสนาน มีรายละเอียด มีความเป็นนิยายที่เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนทั่วไปได้ง่ายกว่า เรื่องราวในพระไตรปิฎกที่อาจจะดูเป็นทางการหรือซับซ้อนกว่า วรรณกรรมบางฉบับถึงกับเปรียบเทียบว่า พระมาลัยมีฤทธิ์ดุจดังองค์โมคคัลลานา ซึ่งก็เหมือนเป็นการยืมบารมีความศักดิ์สิทธิ์มาให้กับตัวละครใหม่ค่ะ
อ๋อ เป็นเหมือนการปรับเรื่องเล่าให้เข้ากับรสนิยม แล้วก็ความคุ้นเคยของคนในท้องถิ่นมากขึ้น
ใช่ค่ะ อาจเรียกได้ว่าเป็นกระบวนการปรับปกรณำให้เข้ากับบริบทท้องถิ่นนะคะ คือการนำตัวละครหรือเรื่องเล่าที่สร้างขึ้นหรือได้รับความนิยมในภูมิภาค มาทำหน้าที่หรือสวมบทบาทที่เดิมเคยเป็นของบุคคลสำคัญในคัมภีร์ดั้งเดิมทำให้พระมาลัยกลายเป็นพระเถระโปรดสัตว์นรกของเรา ที่ผู้คนรู้สึกผูกพันแล้วก็ใกล้ชิดมากกว่า ซึ่งบทบาทการลงไปโปรดสัตว์ในนรกด้วยความเมตตาเนี่ย ก็มีความคล้ายคลึงกับคติเรื่องพระกิสิติคารโพธิสัตว์ในพุทธศาสนานิกายมหายานเหมือนกันนะคะ
ครับ อิทธิพลของตำนานพระมาลัยนี่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตัวบทวรรณกรรมหรือเรื่องเล่าปากเปล่านะครับ แต่ยังปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในงานศิลปะและก็พิธีกรรมต่างๆ ด้วย
แน่นอนค่ะ ในด้านทัศนศิลป์นะคะ เรื่องราวของพระมาลัยถือเป็นหัวข้อที่ศิลปินนิยมนำมาสร้างสรรค์อย่างมาก โดยเฉพาะตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ต่อเนื่องมาถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เราจะเห็นได้จากงานหลายประเภทเลยค่ะ อย่างเช่น จิตรกรรมฝาผนัง ตามผนังโบสถ์วิหาร โดยเฉพาะในภาคกลางนะคะ มักจะมีภาพเล่าเรื่องพระมาลัยอยู่เสมอ ฉากที่นิยมวาดกันมากคือตอนที่ท่านลงไปโปรดสัตว์ในนรก แล้วก็ตอนที่ขึ้นไปนมัสการพระจุลามณีเจดีย์บนสวรรค์ สมุดภาพหรือสมุดข่อย ในอดีตนิยมสร้างสมุดข่อยที่เขียนภาพแล้วก็เล่าเรื่องพระมาลัยอย่างสวยงามประณีตเลยค่ะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา หรืออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ ประติมากรรม มีการสร้างรูปเคารพพระมาลัยในหลายลักษณะค่ะ เช่นท่ายืนสงบนิ่งบนดอกบัวที่ผุดขึ้นเหนือกองไฟในนรก มีรูปสัตว์นรกแสดงความเคารพอยู่ข้างล่าง หรือเป็นรูปท่านนั่งสมาธิถือตาลปัตรซึ่งเป็นสัญลักษณ์การแสดงธรรม ภาพพระบทก็คือภาพวาดเรื่องราวต่างๆ บนผืนผ้าขนาดใหญ่สำหรับใช้แขวนประกอบการเทศนา ซึ่งเรื่องพระมาลัยก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่นิยมวาดบนพระบท โดยมักใช้นำก่อนการเทศน์มหาชาติ เพื่อเป็นการปูพื้นเรื่องบุญบาป แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้ผู้ฟังค่ะ
โหงานศิลปะเหล่านี้ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องตามตัวอักษรนะครับ แต่เหมือนเป็นการทำให้เรื่องราวและความเชื่อนั้น มันมีพลังกระทบใจผู้ชมได้โดยตรงผ่านภาพเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นมากกว่าแค่ภาพประกอบ แต่เป็นการตอกย้ำหลักธรรมคำสอน แล้วก็กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก การได้เห็นภาพนรกที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว หรือภาพสวรรค์อันงดงามตระการตา ย่อมส่งผลต่อจิตใจของผู้ดูอย่างลึกซึ้ง สัญลักษณ์ต่างๆ ที่ปรากฏในภาพก็มีความหมายซ่อนอยู่ เช่น ดอกบัวที่ผุดขึ้นจากนรก อาจสื่อถึงความบริสุทธิ์หรือศักยภาพในการหลุดพ้นที่สามารถเกิดขึ้นได้แม้ในสภาวะที่เลวร้ายที่สุด หรือตาลปัตรในมือของท่าน ก็เป็นสัญลักษณ์แทนอำนาจแห่งพระธรรมคำสอน ศิลปะเหล่านี้จึงทำหน้าที่เสมือนเป็นเทศนาที่ไม่ต้องใช้เสียง ช่วยปลูกฝังโลกทัศน์ทางศีลธรรมตามแบบตำนานพระมาลัยให้หยั่งรากลึกลงไปในชุมชนค่ะ
ครับ และที่สำคัญที่สุดที่อาจจะถือว่าทำให้ตำนานนี้ยังคงมีชีวิตชีวาอยู่ในสังคมไทย จนค่อนข้างใกล้ปัจจุบันก็คือประเพณีการสวดพระมาลัย โดยเฉพาะการนำฉบับพระมาลัยกลอนสวดมาใช้ในพิธีศพ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในอดีต โดยเฉพาะในแถบภาคกลางและภาคใต้
ค่ะ การสวดพระมาลัยในงานศพนี่มีหน้าที่หลายอย่างซ้อนกันอยู่ค่ะ ประการแรกคือ เป็นการสอนคนเป็น โดยใช้โอกาสที่ผู้คนมารวมกันในงานศพ เตือนสติให้เห็นถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ความน่ากลัวของนรก แล้วก็ความสำคัญของการเร่งสร้างบุญกุศล รวมถึงการอุทิศบุญให้แก่ผู้ตาย ประการที่ 2 คือช่วยจัดการกับความโศกเศร้า แล้วก็บรรยากาศของงาน การมีเสียงสวดคลอไปตลอดคืน โดยเฉพาะหลังจากการสวดอภิธรรมปกติจบลงนะคะ ช่วยให้งานไม่เงียบเหงาวังเวงเกินไป เป็นการปลอดประโลมแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนญาติเจ้าภาพค่ะ
แล้วก็ยังมีมิติของความบันเทิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าการสวดพระมาลัยไม่ได้มีแค่ทำนองที่ฟังดูเศร้าสร้อยอย่างเดียว
ขบขันที่เรียกว่าลำนอกเรื่องหรือแหล่เข้าไปด้วย เพื่อดึงดูดให้ผู้คนอยู่ร่วมในงานจนดึกดื่น หรือกระทั่งรุ่งเช้าเลย เป็นการอยู่เป็นเพื่อนเจ้าภาพไปในตัวค่ะ
โอ้โห เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ตอบโจทย์หลายอย่างในคราวเดียวเลยนะครับ
อาจมองได้ว่ามันเป็นเหมือนเทคโนโลยีทางวัฒนธรรม ที่คนโบราณออกแบบขึ้นมา เพื่อรับมือกับสถานการณ์วิกฤตอย่างความตายได้อย่างชาญฉลาดเลยค่ะ โดยผสมผสานเอาเรื่องศาสนา ความเชื่อ พิธีกรรม การรวมกลุ่มทางสังคม แล้วก็การเยียวยาทางอารมณ์ ทั้งความเศร้า และความต้องการความบันเทิงเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ช่วยประคับประคองผู้คนให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความสูญเสีย และในขณะเดียวกัน ก็ช่วยยืนยันความเป็นปึกแผ่นของชุมชนไปด้วยค่ะ
เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ พลังที่ทำให้ตำนานพระมาลัยสามารถยืนหยัด และก็ส่งอิทธิพลต่อสังคมไทยมาได้อย่างยาวนาน ก็คงเป็นเพราะความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งนี่เองนะครับ สามารถถ่ายทอดผ่านสื่อที่หลากหลาย ตั้งแต่การเล่าเรื่องด้วยปากเปล่า วรรณกรรม จิตรกรรม ประติมากรรม ไปจนถึงการแสดง และก็ยังสามารถปรับเนื้อหาและรูปแบบ ให้เข้ากับบริบททางสังคมที่แตกต่างกันได้ ตั้งแต่ระดับราชสำนัก ไปจนถึงระดับชานบ้านเลย
ลองจักรวาลทางศีลธรรมที่ค่อนข้างสมบูรณ์ เข้าใจง่าย แล้วก็มีพลังทางอารมณ์สูง ซึ่งยังคงมีอิทธิพลต่อวิธีคิด และมุมมองเกี่ยวกับชีวิต ความตาย บาป บุญ คุณโทษของคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ แม้ในปัจจุบันประเพณีบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับตำนานนี้ เช่น การสวดพระมาลัยในงานศพ อาจจะลดน้อยลงไปมาก แต่แก่นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม โลกหน้า แล้วก็ความหวังที่จะได้พบพระศรีอริยเมตไตร ก็ยังคงเป็นมรดกทางวัฒนธรรม และความเชื่อที่สืบทอดกันมา นี่จึงไม่ใช่เพียงแค่วรรณกรรมโบราณที่ตายไปแล้วนะคะ แต่เป็นเรื่องเล่าที่มีพลวัตถูกตีความแล้วก็นำกลับมาใช้ในความหมายใหม่ ๆ อยู่เสมอค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มีความหมายอย่างไร การพูดคุยของเราในวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับว่า ความเชื่อเรื่องกรรมนรกสวรรค์ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญทางพุทธศาสนา ได้ถูกถ่ายทอด ตอกย้ำ และทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาผ่านตำนานพระมาลัยได้อย่างไร และมันได้แทรกซึมเข้าไปมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมไทยในมิติต่างๆ มากน้อยแค่ไหน ทั้งในเชิงความคิด ความเชื่อ ศิลปะ และก็พิธีการครับ
อย่างเป็นรูปธรรม ผ่านภาพนรกและสวรรค์ที่ดูเหมือนหลุดมาจากจินตนาการในอดีต อย่างที่ปรากฏในตำนานพระมาลัยนั้น ยังคงมีพลังหรือความหมายในการชี้นำทางศีลธรรมสำหรับผู้คนในยุคนี้อยู่หรือไม่ หรืออาจจะมองอีกมุมว่า พลังของเรื่องเล่าในลักษณะนี้ในการหล่อหลอมและสืบทอดความเชื่อทางวัฒนธรรม ข้ามยุคข้ามสมัยนั้น มันทำงานอย่างไรในบริบทของสังคมปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่กันคะ
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้คบคิดกันต่อนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การวิเคราะห์ที่ทำให้เราเข้าใจตำนานพระมาลัยในมุมมองที่กว้างและลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสนทนาครั้งต่อไป สวัสดีครับ